ตำรวจจับผู้ก่อเหตุคดีปล้นอาวุธปืนชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านและลอบวางระเบิดที่จังหวัดยะลาเมื่อสามเดือนที่ผ่านมาได้แล้วนะคะพบประวัติผู้ก่อเหตุทั้งสองคนนี้ก่อคดีความมั่นคงในพื้นที่มาแล้วหลายคดีค่ะ ตำรวจควบคุมตัวนายมะรอมลีและนายฟาดิลไปชี้จุดปล้นปืนบริเวณหน้าโรงเรียนบ้านรัตนาตำบลยะหาอำเภอยะหาจังหวัดยะลาหลังผู้ก่อเหตุทั้งสองคนถูกเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวได้หลังสืบทราบว่าทั้งสองคนเป็นผู้ก่อเหตุเข้าปล้นปืนเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยหมู่บ้านในพื้นที่อำเภอยะลาเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาได้อาวุธปืนไปหลายกระบอกแล้วก็ยังก่อคดีความมั่นคงในพื้นที่อีกหลายคดีค่ะ พลตำรวจโทปิยวัฒน์เฉลิมศรีผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าเปิดเผยว่าผู้ก่อเหตุทั้งสองคนเป็นแนวร่วมก่อความไม่สงบในพื้นที่ ซึ่งได้รับคำสั่งจากนายอาฮามะสาและและให้ก่อเหตุปล้นปืนและก่อเหตุลอบวางระเบิดจากการตรวจสอบประวัติการก่อคดีก็พบนายฟาดิลถูกจับพบก่อคดีลอบวางระเบิดบนถนนสาย สี่ศูนย์เจ็ดเจ็ด ที่ตำบลปะแตอำเภอยะลาเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อเหตุปล้นปืนที่เจ้าหน้าที่อาสาสมัครดินแดนที่อำเภอยะลาเมื่อเดือนเมษายนปี หกเจ็ด ได้อาวุธปืนไปสี่กระบอกและล่าสุดก็เข้าปล้นปืนชุดชรบ บริเวณหน้าโรงเรียนบ้านรัตนาที่อำเภอยะหาเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาได้อาวุธปืนไปสามกระบอก ส่วนนายมะรอมลีมีประวัติก่อเหตุลอบวางระเบิดบริเวณถนนสาย สี่ศูนย์เจ็ดเจ็ด ที่ตำบลปะแตเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี หกหก และก่อคดีปล้นปืนชรบบริเวณหน้าโรงเรียนบ้านรัตนาอำเภอยะลา เมื่อเดือนกรกฎาคมได้ปืนอาวุธปืนไปสามกระบอกแล้วก็ก่อเหตุซึ่งการก่อเหตุทั้งสองคนส่วนใหญ่นะคะก็จะได้รับคำสั่งจากนายอาฮามะสาและซึ่งก็มีหมายจับติดตัวอยู่สองหมายจับค่ะ